นี่ครับนี่ฮะระบบของเราเซ็นเซอร์ที่สุดยอดครับคือ ขณะนี้ผมกับพี่ชายกำลังจะมาติดอุปกรณ์ Solar Cell ใช่ไหมแป๊ะ
Solar Cell ช่
นี่ครับนี่ฮะ
วยประหยัดไฟ
ใช่ Solar Cell นะครับพี่ชายผมนี่เอามาติดเต็มบ้านเลยเพราะว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพิ่มความส่องสว่าง นู่นบริเวณโน้น1จุด1จุดนะครับ1จุด1จุด จะสังเกตว่าก็ให้ความสว่างทั่วบริเวณ รอบๆบ้านนะครับแล้วก็ประหยัดไฟประหยัดค่าไฟด้วย นะครับ นี่ อันนี้เราก็จะติดเพิ่มอีก1จุด นะครับตรงนี้สำหรับส่องเนี่ยฮะพอผมเดินมาปุ๊บสว่างเลย นะครับเป็นแบบ auto movement นะครับ ก็จะช่วยให้บริเวณตรง ที่จอดรถเนี่ยสว่างนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็น ของไร่จิตรอาภรณ์นะครับนี่ พอเราเดินออกมาปุ๊บนอก area ในส่วนของเซ็นเซอร์ปุ๊บมันก็จะ เหมือนกับ pause ไว้นะครับแสงก็จะเบาลงพอเราเดินเข้ามา ให้อยู่ในพื้นที่ นี่ครับไม่ติดเลย <laughs> โอเคครับเอาใหม่เดี๋ยวลองมาอีกทีนะ เมื่อกี้เรา อยู่ด้านนอก
ไปใกล้ๆ
เราต้องเดินไปอีกหน่อยนึง เซ็นเซอร์น่าจะมีปัญหาครับตัวเนี้ย <laughs>
ปกติจะติดนะ
เอ๊ะเมื่อกี้มันติดอยู่ในแป๊ะ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะติด Solar Cell เพิ่มบริเวณหน้า
อีกหนึ่งดวง
ตรง โรงจอดรถนะครับนี่ เพื่อความส่องสว่าง ได้ไหมแป๊ะ
โอเคตรงแล้ว
นี่นะ
จะได้
ปึ๊บครับ
กดเลยกดแน่นๆ
ปึ๊บ อันนี้เป็น Solar Cell นะครับเป็นแบบ standalone คือท่านติดตั้งปุ๊บเนี่ย ตอนเช้ามามันระบบมันจะชาร์จไฟจากแสงอาทิตย์นะครับที่ส่องสว่างซึ่งบริเวณด้านนี้นะก็จะเป็นด้านที่ตะวันออกดวงอาทิตย์เข้ามาก็จะมีการชาร์จไว้ตอนคืนเราก็ใช้ไฟจากตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยชน์ก็คือ เราจะลดค่าไฟครับ เศรษฐกิจยุคโควิดเนี่ยเราต้องประหยัดนะครับผม โอเค เดี๋ยว ตอนนี้เวลาที่ มันไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเนี่ย มันจะหยุดการทำงานไว้แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเดินไปด้านนี้ครับ นี่ครับพอผมเดินมาปุ๊บมันจะดังเลย นี่ครับนี่ฮะระบบของเราเซ็นเซอร์นี่สุดยอดครับคือเราเดินแค่เฉี่ยวนิดเดียวเนี่ยก็ดังแล้วเมื่อกี้ผมแค่ลองกระโดดเล่นเฉยๆครับเพื่อนวันนี้ผมมานำเสนอ Solar Cell นะครับสำหรับบ้านสวนที่อยู่ห่างไกลออกมาเนี่ยการที่เราจะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟต่างๆเนี่ยเราใช้ระบบ Solar Cell ได้เลยครับเพียงแค่ท่านเดินผ่านนะครับ เพียงแค่ท่านเดินผ่าน เป็นไงฮะ
ไฟติด
เพียงแค่ท่านเดินผ่านครับไฟมันก็จะติดตามท่านไปเรื่อย นะครับให้ความส่องสว่างในบริเวณแอเรียกว้างๆนี่เลย นะครับ ก็จะช่วยเรื่องของการลดค่าไฟอันนี้เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับตื่นเช้ามาเรามีไฟจาก ธรรมชาตินะครับติดให้มันส่องสว่างไปทางทิศตะวันออกตอนเช้าเนี่ยแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามามันก็จะมีระบบเก็บไฟไว้ตอนคืนก็ ปล่อยพลังงานออกมานะครับโรเตทกันเป็นแบบนี้เป็นวัฏจักรของไฟฟ้าลดต้นทุนด้วยนะครับเอาไปลองใช้ดูนะครับราคา100 กว่าบาทหาตาม Google นะครับ Shopee Lazada อะไรน่าจะมีขายอยู่ลองไปค้นหาดูนะครับ